สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องโลกการเงินที่เราทุกคนใช้ชีวิตอยู่ทุกวันนะครับ แต่จะมองในมุมที่อาจจะต่างออกไปหน่อย มาลองถอดรหัสระบบที่บางคนเปรียบเทียบว่ามันเหมือนกับเป็นวังวนที่ไม่มีที่สิ้นสุดกันครับ เคยรู้สึกแบบนี้กันไหมครับว่าเราเหมือนกำลังวิ่งอยู่บนลู่วิ่งเลยทำงานหนักขึ้นทุกวันแต่กลับไม่รู้สึกว่าก้าวไปข้างหน้าสักเท่าไหร่แหละไอ้ความรู้สึกแบบนี้เนี่ยแหละครับที่นักวิจารณ์บางกลุ่มมองว่ามันสะท้อนภาพของระบบที่เราทุกคนเป็นส่วนหนึ่งอยู่ และวันนี้เราจะมาลองตั้งคำถามกับระบบนั้นกันดูครับ 56 ล้านบาท ตัวเลขนี้อาจจะดูแล้วชวนอึ้งไปเลยนะครับ แต่สำหรับหลายๆ คน นี่คือตัวเลขเป้าหมายการเกษียณที่คำนวณออกมาแล้วว่าต้องมี เพื่อที่จะรักษาวิถีชีวิตแบบทุกวันนี้เอาไว้ให้ได้ แล้วทำไมมันถึงเยอะขนาดนั้นคำตอบก็คือพลังที่มองไม่เห็นอย่างเงินเฟ้อครับ ที่มันคอยกัดกินมูลค่าเงินออมของเราไปเรื่อยๆ นี่แหละครับที่ทำให้เกิดมุมมองว่าเราอาจจะกำลังติดอยู่ในคุกที่มองไม่เห็นของระบบการเงินปัจจุบัน ถ้ามองในมุมนี้นะครับ ระบบมันไม่ได้เอาแค่เงินเราไป แต่สิ่งที่มันพรากไปคือสินทรัพย์ที่ล้ำค่าที่สุดเลย นั่นก็คือเวลาครับ คือมันบีบให้เราต้องเอาเวลาเป็นแลกเงินอยู่ตลอด แค่เพื่อให้ใช้ชีวิตต่อไปได้ แทนที่เราจะได้เอาเวลานั้นไปสร้างสรรค์อะไรใหม่ ๆ ไปเรียนรู้หรือไปสร้างธุรกิจของตัวเอง บางคนเลยเรียกสิ่งนี้ว่าเป็นต้นทุนที่แท้จริงของอิสรภาพที่เรากำลังจ่ายกันอยู่ครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกกันต่อถึงสิ่งที่ถูกมองว่าเป็นข้อบกพร่องในระบบกัน ว่าทำไมเงินที่เราหามาอย่างยากลำบากเนี่ย มันถึงมีแนวโน้มที่จะด้อยค่าลงไปเรื่อยๆ ทุกวัน สำหรับมุมมองนี้นะครับ หัวใจของปัญหาเลยก็คือสิ่งที่เรียกว่าเงินเฟียดหรือ fiat money พูดง่ายๆก็คือเงินที่รัฐบาลสามารถสร้างหรือพิมพ์เพิ่มขึ้นมาในระบบได้เรื่อยๆครับ ถึงแม้ว่ามันจะมีข้อดีในการบริหารเศรษฐกิจภาพรวมก็จริง แต่จุดที่นักวิจารณ์ชี้ก็คือ การที่มันไม่มีสินทรัพย์อะไรมาค้ำประกันเลยเนี่ยแหละ ที่อาจจะเป็นต้นตอของผลข้างเคียงร้ายแรงที่เรากำลังเจออยู่กัน ทีนี้พอเอามาเทียบกันจะเห็นภาพชัดเลยครับ ด้านหนึ่งคือเงินเฟียดที่มีปริมาณไม่จำกัดควบคุมโดยส่วนกลาง ซึ่งอำนาจซื้อมันก็ลดลงเรื่อยๆ ตามเวลา เทียบกับอีกด้านคือเงินแข็ง อย่างเช่นทองคำที่มีจำกัดไม่มีใครควบคุมได้ แล้วก็มีแนวโน้มจะรักษามูลค่าได้ดีกว่า มันเหมือนกับเรามีถังน้ำใบหนึ่งที่รั่วตลอดเวลา กับอีกใบที่ปิดสนิทนะครับ แม้ใบแรกจะเติมน้ำง่าย แต่สุดท้ายน้ำก็จะหายไปเรื่อยๆอยู่ดี ประเด็นสำคัญของข้อโต้แย้งนี้ก็คือ ระบบแบบนี้มันเหมือนกำลังลงโทษคนออมเงินทางอ้อมเลยนะครับ แล้วก็ผลักดันให้ทุกคนมีแนวคิดว่ามีเงินต้องรีบใช้ เพราะถ้าเก็บเป็นเงินสดไว้เฉยๆเนี่ย ก็เท่ากับว่าเรากำลังนั่งดูมูลค่าของมันค่อยๆ หายไปต่อหน้าต่อตาทุกวัน แล้วปรากฏการณ์การเฟ้อเนี่ยมันไม่ได้เกิดแค่กับเงินนะครับ แต่มันลามไปถึงทุกอย่างเลย ลองดูเรื่องการศึกษาก็ได้ครับ พอทุกคนมีปริญญาตรีเหมือนกันหมดปุ๊บ คุณค่าของปริญญาใบนั้นมันก็เฟ้อได้เหมือนกัน สุดท้ายเราก็ต้องวิ่งไล่เรียนต่อให้สูงขึ้นไปอีก เพื่อให้ตัวเองยังแข่งขันในตลาดแรงงานได้ มันคือการวิ่งที่ไม่สิ้นสุดเหมือนกันเลย แต่ในเมื่อมีปัญหาแล้วมันพอจะมีทางออกบ้างไหม จริง ๆ แล้วหลายสิบปีที่ผ่านมา มีนักเศรษฐศาสตร์หลายคนเลยนะครับ ที่เคยฝันถึงระบบทางเลือกที่จะเข้ามาแก้ปัญหาวังวนนี้ได้ คำพูดนี้น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ เพราะฟรีดริช hayek พูดไว้เหมือนทำนายอนาคตเลย ว่าทางออกเดียวคือต้องเอาอำนาจในการสร้างเงินออกจากมือรัฐบาล แต่ต้องทำด้วยวิธีที่ชาญฉลาดและอ้อม ๆ ที่พวกเขาหยุดไม่ได้ เหมือนกับว่าเขาเห็นภาพเลยว่าจะต้องมีเทคโนโลยีอะไรสักอย่างเข้ามาเป็นคำตอบ และสำหรับหลาย ๆ คน ยาเม็ดสีแดง หรือทางออกที่ว่านั้นก็คือ bitcoin นี่เองครับ นี่คือสิ่งที่ถูกมองว่าเป็นวิธีที่ชาญฉลาด และอ้อม ๆ ที่ hayek กล่าวไว้ว่า เพราะมันเป็นระบบที่ถูกสร้างขึ้นบนกฎเกณฑ์ของคณิตศาสตร์ และโค้ดคอมพิวเตอร์ล้วน ๆ ไม่ได้อิงกับคำสัญญาของรัฐบาลไหนเลย ต้องย้ำว่าในบริบทที่เราคุยกันวันนี้นะครับ bitcoin ไม่ได้ถูกนำเสนอในฐานะเครื่องมือเก็งกำไร หรือช่องทางรวยทางลัด แต่มันถูกมองในฐานะทางออกเชิงโครงสร้าง ต่อปัญหาของเงินเฟียดที่เราไล่เรียงกันมาตั้งแต่ต้นเลย และคำถามคือ มันปลอดภัยได้ยังไง ถ้าไม่มีใครควบคุมคำตอบก็คือ ระบบที่เรียกว่า proof of work ครับ ลองนึกภาพว่าคอมพิวเตอร์ทั่วโลกกำลังแข่งขันกันแก้โจทย์เลขที่ยากมากๆ ใครแก้ได้ก่อนก็จะได้สิทธิ์ในการบันทึกธุรกรรมชุดใหม่ลงไป ซึ่งกระบวนการนี้มันต้องใช้พลังงานไฟฟ้าในโลกจริง ๆ มหาศาลเลยนะครับ มันเลยเป็นการเอาโลกดิจิทัลมาผูกกับต้นทุนในโลกจริงทำให้การจะย้อนกลับไปแก้ไขข้อมูลเก่าๆเนี่ย มันแพงและยากมากๆ จนแทบจะเป็นไปไม่ได้ แน่นอนว่าเรื่องการใช้พลังงานนี้ก็เป็นประเด็นใหญ่ที่ยังถกเถียงกันอยู่เหมือนกันครับ และนี่คือกฎเหล็กข้อสุดท้ายที่ผู้สนับสนุนมองว่าสำคัญที่สุดในระบบนี้เลย นั่นก็คือจำนวนที่จำกัดตายตัวครับ ไม่เหมือนเงินเฟียดที่พิมพ์เพิ่มได้เรื่อยๆ bitcoin ถูกเขียนโค้ดกำหนดไว้เลยว่าจะมีได้สูงสุดแค่ 21 ล้านเหรียญเท่านั้น ไม่มีข้อยกเว้น ไม่มีใครเปลี่ยนแปลงได้ การทำความเข้าใจระบบแบบนี้เนี่ย มันเลยไม่ใช่แค่เรื่องของการเงินอย่างเดียวนะครับ แต่สำหรับหลาย ๆ คนมันคือการชวนให้ปรับเปลี่ยนวิธีคิด หรือกระบวนทัศน์ครั้งสำคัญเลย มันคือเรื่องของแนวคิดที่เรียกว่า time preference ครับ ในโลกของเงินเฟียดที่เงินด้อยค่าลงเรื่อยๆ มันจะกระตุ้นให้คนมี high time preference หรือก็คือเน้นความสุขเฉพาะหน้า รีบใช้เงินซะวันนี้ แต่ในทางกลับกัน ในโลกที่เงินรักษามูลค่าได้ดีกว่า มันจะส่งเสริมให้คนมี low time preference คือคิดถึงอนาคตมากขึ้น เก็บออมเพื่อวันพรุ่งนี้ ซึ่งมุมมองนี้เชื่อว่า นี่แหละคือหัวใจของการสร้างความมั่งคั่งที่ยั่งยืนครับ แล้วแนวคิดแบบ low time preference เนี่ยมันก็จะสะท้อนออกมาเป็นการกระทำในชีวิตจริงครับ อย่างเช่นการออมเพื่อเป้าหมายระยะยาว การสร้างธุรกิจที่มั่นคง การลงทุนในความรู้ การเลือกซื้อของที่คุณภาพดีทนทาน หรือการวางแผนเผื่อไปถึงคนรุ่นต่อไป ซึ่งทั้งหมดนี้จะนำไปสู่การสร้างความมั่งคั่งที่แท้จริง แทนที่จะเป็นแค่วงจรหนี้สินและการบริโภคแบบฉาบฉวย และไอเดียเรื่องของการกระจายศูนย์หรือ decentralization เนี่ย มันไม่ได้หยุดอยู่แค่เรื่องเงินแล้วนะครับ ตอนนี้มันกำลังขยายตัวออกไปในหลาย ๆ ด้านเลย มันเริ่มกลายเป็นระบบนิเวศที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับ มีทั้ง Lightning Network ที่ช่วยให้จ่ายเงินได้เร็วและถูกทั่วโลก มี Nostr ที่เป็นเหมือนโซเชียลมีเดียแบบไร้ตัวกลางต้านการเซ็นเซอร์ หรือแม้แต่การที่คนธรรมดาสามารถรันโหนดเพื่อเป็นธนาคารของตัวเองได้ มันคือการเคลื่อนไหวเพื่อสร้างระบบคู่ขนานที่ไม่ต้องพึ่งพาใครเลย ท้ายที่สุดแล้วประเด็นสำคัญอาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวเทคโนโลยีอย่างเดียวนะครับ แต่มันคือการเปิดมุมมองให้เห็นว่ามันมีประตูอีกบานหนึ่งอยู่ เป็นคำถามที่น่าเก็บกลับไปคิดต่อว่า เมื่อได้เห็นประตูบานนี้แล้ว เราจะเลือกอยู่ในวังวนเดิมต่อไป หรือจะลองก้าวออกจาก Matrix ที่เราคุ้นเคยกันแน่ครับ